สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จันทร์ที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ทางเพจ Gold Around เว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึง YouTube Gold Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมานำเสนอกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้กันเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการการดำเนินงานของเรานะครับบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็น YLG Bullion International จำกัดนะครับบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปใช้บริการกันได้นะครับ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทองคำให้เลือกใช้บริการมากมาย เดี๋ยวเราจะปักลิงก์เว็บไซต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ภาพรวมทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะปิดระดับ 1,811 ได้ แต่ก็มีบางช่วงเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ลง ฉลับไปถึง 1,799 ก็ส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีมากนะครับ ขณะที่ เมื่อไปดูในภาพรวม Time Frame Day Time Frame Week Time Frame มันก็ กำลังแย่นะครับกำลัง ยังลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งรวมถึง Time Frame ย่อยๆไม่ว่าเป็น4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงด้วยนะครับ ขณะที่ในวันนี้เองราคาก็ยังแกว่งตัวอยู่แถวประมาณสัก 1,810 ดอลลาร์นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ถูกดอลลาร์กระหน่ำ summer sale อย่างมากเลยนะครับราคาทองคำงูหัวกันไม่ขึ้นทีเดียวนะครับ แต่เรื่องของปัจจัยหนุนเองเราต้องมาดูนะครับท่าทีของตัวฟินแลนด์เองที่จะเข้านาโต้เองจะส่งผลต่อตลาดทองคำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทิศทางดอลลาร์เนี่ยจะผ่าน 105 ไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท Shining Gold Bullion จำกัดนะครับ ไปดูว่าคุณวิโรสินีมองยังไงบ้างนะครับทิศทางราคาทองคำ ในระยะสั้นนี้นะครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
เอายังไงต่อดีครับทองคำเมื่อสุดสัปดาห์ก็ฉลับหลุด 1,800 ไปแล้ว เมื่อเช้าก็ลงมาเทส 1810 อีกรอบนึงแล้วทิศทางยังไงดีครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดดูปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนิดนึง แล้วก็ประกอบกับสัปดาห์นี้ก็ยังมีประธานเฟดที่เขาจะออกมาพูดแถลงการตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
อ่า
วันจันทร์อังคารพุธ
อ่าฮะนี่คือ
แต่ที่สำคัญ
ประธานเฟดราคาต่างๆใช่ไหม
ใช่สาขาต่างๆค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็จะเน้นวันอังคารกับวันพุธเป็นหลัก เพราะวันอังคารเนี่ยก็จะเป็นคุณเจมส์บูลลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์คนนี้เขาเคยเปิดประเด็นเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75 ถ้าเกิดยังคงจำได้เนี่ยรอบที่แล้วที่เขาพูดเนี่ยทำให้ทองหลุด
อืม
1,960 แล้วก็ไม่เคยฟื้นอีกเลย
ครับ
ก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วก็รอบนี้เนี่ยเขาจะพูดวันอังคาร ถ้าเขายังยืนการว่า 0.75 ยังคงมีอยู่
อืม
ก็จะเป็นความเสี่ยงกับทองให้ปรับตัวลงอีก แล้วก็วันพุธเราจะมาเจอคุณ พาวเวลประธานเฟด
พาเวล อือฮึ
ใช่ ซึ่งช่วงนี้นักลงทุนเขาค่อนข้างขาดความเชื่อมั่นกับเฟดว่า
<chuckles>
เป็นไปได้ไหมที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.5 ทั้งที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเขาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อืมครับ
ซึ่งตอนนี้เฟดก็ยัง behind the curve อะค่ะ ตามหลังเงินเฟ้ออยู่
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดคำพูดของประธานเฟดเนี่ยเขาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดไม่ได้รอบนี้ราคาทองมีโอกาสที่จะปรับลงต่อ
อืม
ซึ่งเราก็มาดูว่า 1,789 ถึง 85 ตรงนี้รับอยู่ไหม
ครับ
ถ้ารับอยู่อาจจะมีแรง rebound ให้เล่นรอบแถวๆ 1,830
ครับ
แต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่คราวนี้ก็จะไหลลงยาวค่ะ
อืมยาวนี่ขนาดไหนครับ
เป้าหมายต่ำสุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นทางเทคนิคอ่ะประมาณ 1,700 อันนั้นก็จะเป็น
1,700เลยเหรอครับ
ใช่ 1,700 ก็เป็น double bottom อะค่ะ
อือฮึอือฮึโหแล้วระดับพวก1,850โทษ1,750 1,780ที่รับกันแข็งๆรอบที่แล้วนี่เอาไม่อยู่เลยเหรอครับถ้าเกิดว่ามันร่วงหลุดครั้งนี้ลงไป
จะเป็นรับย่อยๆค่ะ เป็นรับย่อยๆเพราะตอนนี้ประเด็นที่ตลาดจับตาก็คือ
อ๋อ
1 เรื่องเฟดเป็นอันดับแรก
ครับ
2 คือสวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยที่เขาเตรียมจะเข้านาโต้
อาๆกำลังจะถามเลย
ตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้ข่าวเข้ามาช้ามาทีหลังเทคนิคที่เขาหลุดไปแล้วอ่ะก็จะช่วยยาก
อืมครับผม
ซึ่งตารางที่เขาออกจริงๆสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องเฟดมาก่อนเป็นตารางที่แน่นอน แต่ว่าสวีเดนฟินแลนด์เนี่ยถ้าเกิดเขายังยื้อช่วงนี้กำลังยื่นเอกสารการสมัครอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณปูตินเนี่ยเขามองว่าเป็นภัยคุกคามอยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่าเขายังไม่ได้จัดการภายในสัปดาห์นี้แสดงว่าเทคนิคเขาต้องลงไปก่อน
อืมอย่างดอลลาร์เองครั้งที่แล้วก็ขึ้นไป test 105ก็ยืนไม่ได้นะครับตรงนี้ดอลลาร์นี่มองยังไงดีครับ
ดอลลาร์เนี่ยเขา test มาหลายรอบละ105 105 แต่ว่าเขายังไม่ผ่าน ถ้าเขาย่อลงมาแถว102 102 ตรงนี้ค่ะ เขายืนได้ คราวนี้มีโอกาสที่จะเบรก105 เพราะอย่าลืมนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของอเมริกากับประเทศอื่นๆที่เขาแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เราจะเห็นว่าค่าเงินแต่ละประเทศจะไหลออกเข้าดอลลาร์ค่อนข้างเยอะ
ใช่ๆ ใช่ๆ
แล้วถ้าเกิดเฟดยังยืนการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบหน้าเนี่ยเขาก็จะมากลางเดือนมิถุนายนและประเทศอื่นน่ะถ้าจะขึ้นตามก็คงจะแย่เพราะเศรษฐกิจเขารับไม่ไหว
อา อะฮะ
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันจะห่างไปเรื่อยๆ ดอลลาร์ก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนอยากจะเข้าไปถือเวลาที่เฟดเขามีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบ aggressive ขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
โอ้ตรงนี้ความจริงถ้าเกิดมองในแง่ของเศรษฐศาสตร์เองมันน่าห่วงพอสมควรนะครับเพราะว่าดอลลาร์แข็งอยู่คนเดียวเลยอะแล้วก็คนอื่นตามกันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
น่าห่วงในเรื่องของ recession ถ้าเกิดเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เยอะเกินไปหรือว่าสูงกว่าที่เศรษฐกิจเขารับได้เนี่ย recession เขาจะมาแต่ recession เนี่ยอย่างที่เคยเรียนว่า
ครับครับ
เขาไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนเนาะเขาต้องใช้ประมาณเกือบ
เร็วๆนี้อือฮึ
12 เดือนหลังจากนี้ไปอย่างบูมเบิร์กล่าสุดเนี่ยที่เขาบอกว่า โอกาสที่อเมริกาจะเกิด recession เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจาก 27 นะคะ เป็น 30% แต่ก็ต้องอาศัยเวลา 12 เดือนหลังจากนี้ไป
อืมซึ่งข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเข้ามาระหว่างทางนี้ก็ไม่รู้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะทำให้ทองดีดตัวขึ้นได้ เพราะฉะนั้นระยะนี้ถ้านักลงทุนระยะสั้นอยากเข้าลงทุนจริงๆ ก็อยากให้ดูแถว 1,789 ถึง 85 ถ้าเขายืนได้เราเข้ารับเล่นรอบเล่นรอบไปก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้แถว 1,778 ถ้าเขาหลุดเนี่ยเขาจะไหลยาว อันนี้ก็พอหลุดตรงเนี้ยก็จะเป็นนักลงทุนระยะกลางเข้ามาสะสมละ
อืม
ก็จะมีจุดสะสมมาแถว 1,700 700ถ้วนหรือว่า 720 ก็ได้
ครับ
แล้วก็อีกทีก็ 1,680 85 ซึ่งจุดนั้นไม่ควรหลุด เราก็ยังเชื่อว่าแถวนั้นเนี่ยไม่น่าจะหลุดเพราะปัจจัยบวกที่เขารอเข้ามาเนี่ยยังมีอยู่เยอะ
อืมครับ
แต่แค่ว่าเขายังไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนี้ตอนที่เทคนิคเขายังกำลังเสียค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็คือมาชดเชยกันไม่ได้ทัน
ทองไทยแหละครับทองไทยมองยังไงครับ
ถ้าทองไทยเนี่ยก็ยังเน้นรอราคาปรับตัวอีกนิดหนึ่งเข้าสะสมได้ แต่เป็นสะสมแบบทิ้งช่วง เพราะเรายังมองว่าค่าเงินบาทเนี่ยยังคงอ่อนค่า
ยังแข็งอ้อยังอ่อนค่าเนาะ
ใช่ ยังคงอ่อนค่าต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาตึงๆแถวแนวต้านสักประมาณ 34 ช่วงนี้ค่ะ 34.75 79 เนี่ยเขายังตึงอยู่ ซึ่งถ้าเขาเบรกจุดนี้ไปได้
อืม
35 ก็จะมาได้ เพราะอย่าลืมนะคะว่าดอกเบี้ยของเราอ่ะของแบงก์ชาติเนี่ยเราก็อยู่
อ่า
0.5 ใช่ไหมคะ ของไทยเองอยู่
ใช่
0.5 แต่ของเฟดเนี่ยเขาขึ้นไป 1% ละ
อาอ่า
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยของเราประชุมก่อน ถ้าเราจะปรับขึ้นจริงๆอ่ะเชื่อว่าไม่น่าจะ
อ๋อ
aggressive มาก เต็มที่ก็คือ 0.25 แต่ก็ยัง
อืม
ช้ากว่าเฟดอยู่ดี เฟดเขากำลังจะปรับรอบใหม่
ใช่
ก็จะห่างกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ยิ่งดอกเบี้ยห่าง
นึกภาพไม่ออกเลยนะนึกภาพไม่ออกนะถ้าเกิดไทยขึ้นดอกเบี้ยอีกเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนาะ
ก็จะแย่ค่ะ เพราะว่าของเรายังโควิดก็ยังไม่จบปัญหาภายในเราก็ยังมี ถ้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นขึ้นเพื่อชะลอการไหลออกของเงินทุนเฉยๆ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่จะปรับขึ้นให้แบบ ให้
ให้ไปแก้ปัญหา
มาเท่ามาแก้ปัญหาหรือมาเท่ากับเฟดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากใช่ค่ะไม่ไหว
เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่า ปริมาณเงินอัดฉีดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันค่ะปริมาณไม่เหมือนกัน เพราะตอนนี้เราจะเห็นหลายประเทศบางประเทศเขาก็
อืม
วิกฤตไปแล้วอะ
อ่าใช่
จากดอกเบี้ยที่ต่างกัน อย่างศรีลังกาอย่าง
อ่าอ่า
เวเนซุเอลาเราไม่ต้องพูดถึงเวเนซุเอลาอาร์เจนตินาเนี่ยเขาไปล่วงหน้าไปไกลแล้วใช่ค่ะ
ไปไกลแล้ว
แล้วเราจะเริ่มเห็นตะวันออกกลางเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม คุณวิโรสินีอย่างนี้สินทรัพย์มันโดนเทขายเกือบทั้งหมดเลย
เงินเฟ้อขึ้นค่ะ
คือ
ค่ะ
เงินทั้งหมดไหลไปอยู่ดอลลาร์อย่างเดียวเลยครับมีอย่างคริปโตอย่างอะไรโอ้โหทุกคนร่วงกันหมดเลยเงี้ย ทุกคนหันไปถือดอลลาร์หมดเลยครับ
ตอนนี้สิน ไม่เชิงทั้งหมดค่ะ ตอนนี้สินทรัพย์ที่เราเห็นน่ะมีถ้าเป็น currency เนี่ยแข็งค่าอยู่แค่2สกุลเงิน ก็จะเป็น รูเบิล
กับ US
ของรัสเซียใช่ค่ะรูเบิลของรัสเซียกับดอลลาร์ของอเมริกา ดอลลาร์ของอเมริกาเนี่ยเขาได้เปรียบเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
ส่วนต่างระหว่าง ผลตอบแทนเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการดึงดูดเงินให้ไหลกลับอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งกับรูเบิลของรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำมัน เพราะยุโรปเนี่ยเขายังต้องพึ่งพาพลังงานของรัสเซียถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาจะไม่พึ่ง เขาจะลดการพึ่งพาแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะหน้างานเขาทำไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าเห็นข่าวถ้าข่าวล่าสุดในที่เราเห็นเนี่ยก็คือ 14 ประเทศในบรรดา 27 ประเทศนะคะเขาแอบไปเปิดสกุลเงินรูเบิลเพื่อชำระค่าก๊าซ
ดู <chuckles> มัน ครับครับ
ใช่แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ขาดน้ำมันของรัสเซียไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันอืม
แล้วมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมอ่ะ สกุลเงินรัสเซียเขาแข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆเลยแข็งค่าลงมาเรื่อยๆเลยทั้งที่อเมริกายุโรปบอกแบนแบนแบน
อืมฮึ
แล้วเขาก็แข็งค่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นหนึ่งดอลลาร์ยังเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนยังถือเพราะเขาไม่รู้ว่าจะไปถืออะไรดีเพราะสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซี
ครับ อืม
น้ำมันทรงๆอยู่ตอนเนี้ยแต่เตรียมที่จะเบรกนะคะแต่เขายังไม่เบรกเพราะว่าจีนเขายังล็อกดาวน์อยู่
ครับ ไม่เบรก อืมฮึ
ปริมาณการใช้น้ำมันของจีนเซี่ยงไฮ้เมืองใหญ่ๆเขาที่เขาล็อกดาวน์ค่ะปริมาณการใช้เขาก็ไม่เต็มที่ ถูกไหมคะ
อืมอืม
ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เขาไม่เบรก
ตอนนี้ผมเชื่อว่าเนาะหลายๆคนคงคิดในใจเอ๊ะตกลงถือทองมันดีจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมุมมองของทางคุณบุษนีมองไง
ยังเชื่อว่าทองยังเป็นสินทรัพย์ที่ดีค่ะถ้าเกิดเทียบกับ currency หรือว่าสินทรัพย์ตัวอื่นเขาปรับลงเยอะกว่าทองมากทองอ่ะปรับลงน้อย
อืมครับ
ถึงแม้ว่าตลาดอ่ะจะไม่เชื่อมั่นอยากจะถือเงินสดแต่ก็ยังมีการแบ่งเข้ามาถือทองเป็นระยะระยะแม้เขาจะหลุดเทคนิคแต่ก็ยังอยากเข้าแต่ทีนี้ว่าเทคนิคตรงนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขึ้นมาเพราะสงครามยูเครนเป็นหลักด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ขึ้นมาเพราะเฟดเขาทำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือทำ QE
QE ครับ
ทำให้ทองขึ้นและตอนนี้มันอยู่ในหน้าที่เฟดเขากำลังจะถอนเงินออก
อืมทำ QT เนาะ
ดึงเงินออกต้นเดือนใช่ต้นเดือนมิถุนาทำ QT มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักลงทุนก็จะมองว่าเอ๊ะราคาทองมันอาจจะปรับลงมา ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่าถ้าจะกลับลงไปก่อนที่เฟดก็จะทำ QE เนี่ยมันก็ยังมองเป็นเรื่องยากนะคะแถว 1,400 1,500 เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่
อืมผมไปเห็นบทวิเคราะห์ของสักบริษัทหนึ่งอะเนาะของต่างประเทศเองเขาก็มองว่าอีก5
ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยทองจะไปทางไหนระหว่าง4,000 เหรียญกับ 1,300
<chuckles>
<laughs> คุณวิโรสินีมองยังไง
ยังเชื่อในทางไปทางข้างบนมากกว่าข้างล่างนะคะ
อืม อาจจะไม่ถึง 4,000ไหมหรือว่าถึงได้
เพราะตอน
อีก5 ปีนะ
4,000 เนี่ยถ้าเกิดเราดูเทคนิคถ้าเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยนยังไงระเบียบใหม่กับระเบียบเก่าเนี่ยระบบเก่ามันจะล่มไปหรือเปล่าระเบียบใหม่มันจะแทนที่หรือเปล่าเนี่ยอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ก็ต้องใช้ปัจจัยเทคนิคเขาช่วย
อ่าครับ อืมอืม
ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูเทคนิครายเดือนนะคะ ทองอ่ะขึ้นไป test 2075รอบหนึ่งตรงนั้นมันเป็นขอบ
อ่า
cup ขอบถ้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วตอนนี้เขากำลังทำหูถ้วย
อืม
หูถ้วยอ่ะเขายังติด high เดิมอยู่2075เขาไม่ผ่านถ้าตรงเนี้ยเขาย่อลงมาแถวๆ 1,700 แล้วเขาไม่หลุด แล้วเขาไม่หลุดนะคะขาลงมันจะไม่เกิดราคามันก็จะ
อืม อืม
retest ขึ้นไป
มันจะม้วนกลับขึ้นไป
มันก็จะเป็น ใช่ม้วนกลับขึ้นไปมันก็จะเป็น triple top
อืมฮึ
ก็คือ top ที่3
ครับ
ที่เขาเคยเกิดอะค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้เขาหลุดลงมาเราต้องมาดูว่าเฟดเขา aggressive หรือเปล่าเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเกินที่ตลาดคาดหรือเปล่าถ้าเกินที่ตลาดคาดอย่างบอกว่าจะ 0.5 ต่อไปเรื่อยๆกลายเป็น 0.75 แล้วก็ต้อง ตอนนี้เขา behind the curve ใช่ไหมคะเขาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามไล่หลังเงินเฟ้อขึ้นไปเนี่ย
อืม
จุดแรกที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบ aggressive เนี่ยมันจะทำให้ทองหลุดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจเขาไม่ไหวเกิด recession จริงๆเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันมีประสบการณ์ให้เห็นอยู่แล้ว 197080 ที่เฟดสมัยคุณพอล วอลเกอร์ถ้าจำไม่ผิดนะคะเป็นสมัยคุณพอล
อ่าฮะ
วอลเกอร์เนี่ยเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น 20% น่ะผลสุดท้ายเกิด recession ก็ต้องลดดอกเบี้ยลงมาราคาทองพุ่ง
อืม อืมฮึ
อย่างนั้นอ่ะมันมีโอกาสเกิด ยิ่ง aggressive มากเท่าไหร่
ครับ
recession มันก็ยิ่งมามากเท่านั้นเมื่อไหร่ที่ recession ก็ยังมองไม่เห็นสินทรัพย์ตัวอื่นนะคะที่มันจะทดแทนราคาทองได้ตอนนี้
อืม อืมมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะอึดได้มากกว่ากันถูกไหมฮะชั่วโมงนี้
ใช่ขึ้นแบบกับช่วงเนี้ยช่วงที่ตลาดแกว่งนักลงทุนยังงงระเบียบใหม่ระเบียบเก่าเนี่ยอะไรจะชนะอะไรจะแทนที่
อืม
ถูกไหมคะ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ก็ยังใจก็อยากลงทุนอะแต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรแต่ยังเห็นทองนะยังเป็นจุดที่โอเคกว่าสินทรัพย์ตัวอื่นยังลงเยอะเนี่ย
อ่า อืม
ก็ถือว่ายังโอเคแต่แค่ว่าเราต้องหาจุดเข้ายังไม่เข้าถี่ไม่เข้าเยอะเกินไปเข้าแบบไวเชิงนิดนึงก็จะแบ่งเป็นนะทุนเนี่ยระยะสั้นกับระยะกลางดีกว่า
อืมฮึเข้าใจครับอืมฮึ ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งช่วงอะเนาะที่จะต้องอึดอึดทนทนเอ้ยผมถามจริงมันจะมีโอกาสที่ก่อนที่จะลงไป1,700 1,700ต้นต้นกลางๆเนี้ยมีโอกาสขึ้นไป
ค่ะ
retest หรือขึ้นอะไรไปดีดขึ้นไปก่อนสักรอบนึงก่อนนะครับหรือว่ามันขึ้นไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แถว17กว่ากว่า172กว่ากว่าแล้วก็ลงไปละอะไรเงี้ย
ถ้าวันนี้ค่ะถ้าวันนี้เขาขึ้นไป test แถว 1,922 ไม่ได้หรือว่าขึ้นไปแล้วไม่ผ่านเนี่ย โอกาสที่เขา
1,822
1,800 ใช่ค่ะ 1,822 ขึ้นไป test ไม่ได้หรือไม่ผ่านมีโอกาสที่เขาจะไหลลงมาก่อนเราก็ต้องมาดูว่า
อ่า อืม
1,789 ถึง 85 นี่เขารับไหวไหมเพราะอย่าลืมว่าวันอังคารกับวันพุธเนี่ยเป็นช่วงที่หนักของสัปดาห์นี้แหละ
ครับ
ที่ประธานเฟดทั้งสองท่านเนี่ย เขาจะออกมาพูด
อืมฮึ
ซึ่งเราห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นคุณเจมส์บุลลาร์ดวันอังคารนี่แหละค่ะที่เขาเคยเปิดประเด็น
อือฮึ
0.75 ถ้าเขาพูด 0.75 ย้ำมาอีกรอบเนี่ย ต้องมาดู retest ตรง 858 1785 ตรงเนี้ยรับไหวไหมถ้ารับไหวไหมถ้ารับไหวได้แล้วคุณพอเวลเขามาสร้างความเชื่อมั่นให้ตลาดคิดว่าราคาน่าจะไหลขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดคุณพอเวลเขาสร้างความเชื่อมั่นให้ตลาดไม่ได้ไหลต่อค่ะ
อืม อ๋อโอเค
ไหลลงข้างล่างต่อ
ช่วงนี้ก็เด้ง sell ใช่ไหม
เด้ง sell ได้เด้ง sell ได้แต่ต้องปิดแบบระมัดระวังอย่าลืมว่าตรงนี้เขาใกล้แนวฐานละ1789 1789ถึง85เขาใกล้ละถ้าเราจะเด้ง
อ่า
sell เนี่ย1722 1822 sell ได้จุดแรก
ครับ
แล้วก็ดูว่า1842ถ้าเขา test มาได้ยัง sell ได้อยู่แต่เขาไม่ควรเบรก1853ไม่งั้นเขาจะกลับไปเล่นข้างบนแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอ้ยอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสได้เนาะถ้าเกิดในทางเทคนิคแล้วเนาะ
ในทางเทคนิคยังมีโอกาสได้เพราะเขายังรอปัจจัยเรื่องฟินแลนด์สวีเดน
อ่าอ่า
ว่าจะไปกระตุกให้คุณปูตินเนี่ยเขาจะต้องรีบทำอะไรช่วงนี้หรือเปล่า
โอเคโอเคช่วงนี้ก็เล่นกรอบนี้ไปก่อนเนาะ
เล่นกรอบนี้ไปก่อนระยะสั้นก็ rebound sell ได้ short ได้ระยะสั้นแล้วก็แถวๆ
ครับ
1,789 85 เนี่ยเราปิด short ก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงน่าสะสมของคนระยะกลางละจะเข้าแถวๆนั้นจุดแรกอาจจะ
โอเค
20% หลังจากนั้นถ้าหลุด ก็ลงมาดูแถวๆ 1,720 อีกทีค่ะ
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณลุงโรสินีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นก็เป็นความเห็นของทางคุณวิโรสินี สดากรนะครับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท Shining Gold Bullion จำกัดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าทองคำในช่วงนี้ก็ยังคงเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับก็ต้องดูว่า มันจะไปลึกถึงขนาดไหนยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ข้อมูลไปลองปรับแผนกลยุทธ์การลงทุนดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงไปเที่ยวนี้ถ้าโอ้ลึกจริงๆก็น่าห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ 1,700 ทีเดียวที่ลึกสุดนะครับเดี๋ยวก็ แต่ก็ไม่มั่นใจด้วยนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเอาอยู่ในแนวนั้นแต่ก็หวังว่าลงจะไปไม่ถึงนะครับแค่1779 1780ก็ขอให้ไปแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ ม้วนตัวกันกลับขึ้นไปนะครับอันนี้คือข้อมูลดีๆที่เรามาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ถ้ามีโอกาส ในโอกาสถัดไปเดี๋ยวเราก็จะมีข้อหาข้อมูลดีๆมานำเสนอกันต่อนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ